สวัสดีจ้าแม่น้อยพามายางสำรวจบ้านเพิ่นพี่น้อง อิ่มคัก อ้าไปซ้าย แม่ขวัญ แม่ขวัญในต่างแดนไปเก็บ อันเขาป่าถ่ายคลิปเก็บผักป่า พายางเบิง ในบ้านอ๋อนอกบ้าน เนี่ยเขาเจ้าปลูกต้นแฮกค่ะต้นแฮกก็คือต้นนี้แหละค่ะเวลามันใหญ่ขึ้นมามันสิเป็นจังซี่ อันนี้สองปีแล้วเด้อันนี้มันหลายปีแล้วเป็นสิบปีแล้ว นี่สองปีปีที่แล้วถ้าผู้ใดจำได้ไม่น้อยมาถ่ายต้นนี้น้อยสันๆหนึ่ง เนี่ย ปลูกแฮกเป็นเขตบ้านจังซี่แหละค่ะบ่ได้เฮ็ดหัวเด้ แม่ควรไปหาถ่ายคลิปผักในป่า แม่น้อยบ่ฮู้จักไปน้ำเขาดอก หายัง เมืองธรรมชาติแต่ว่าเขาว่าผักตำแยบ้านนี่อันว่ามันใบตำแยที่มันคันๆมาอันใบตำแยนะเอาใส่ต้มไก่แซ่บเอาใส่ขัวเนื้อ เนื้อมันสิพลอยดีว่าซั่น มาอะไร ไอ้ขวัญขับรถผ่านไปเมื่อกี้นี้ หนูร้องใส่มันอยู่มันเบรกรถจึกแล้วก็ยกมือใส่หนูมันเห็นหนูอยู่หน้าบ้าน มันเข้าป่าไปกับหมามันเอาหมาไปด้วย มันเอาหมาไปเป็นหมู่ ย่างเบิง ย่างเบิงได้ก็บ่ฮู้ดอกอันใดกินผักกินได้ผักกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย กันผู้เขาเบิ่งเป็นเขาก็ได้กินแล้วนี่ ผักซี่เนาะ เนี่ยมันจังนึงก็คือจังอัน อิหยังก็ ผักซี่บ้านเฮาอันผักซี่ทางเมืองเลยเขาเอิ้นหยังผักล้อมผักหยังอันผักซี่ล้อมบ่พี่น้อง ปีที่แล้วหมองนี้เขาพักอันปีที่แล้วนะฮ้อนปีที่แล้วหมองนี้เขาปลูกผักกันกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งที่คนไทยเอิ้นผักกวางตุ้งแต่ว่าเขาปลูกให้สัตว์เลี้ยงนั่นล่ะค่ะ บัดนี้มื้อนี้ปีนี้เขาปลูกหญ้าเขาเจ้าสิปลูกสลับกันค่ะพี่น้องซึ่งว่าปลูกผักกวางตุ้งแล้วเขาเจ้าก็สิเก็บไปแล้วเขาเจ้าก็สิปลูกหญ้าปลูกหญ้าเสร็จต่อไปก็สิเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ถ้าผู้ย่างออกมาก็ได้ ได้กินล้นละผักนี่ เขาก็สิได้ย่างออกมาเบิ่งซื่อๆย่างอ้อมบ้านอิ่มอิ่มบ่แม่นแม่ม่านเดี๋ยวนี้อ้วนหลาย พุ่นน่ะบรรยากาศมันก็ได้แล้วพี่น้องพุ่นน่ะ อยู่กันสองเฒ่า สนุกเฮ็ดกินบ่มีผู้ใดได้กินน้ำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แล้วสิเฮ็ดบ้านพักซื้อบ้านพักมาใส่คือจังบ้านแม่พินแต่ว่าบ่แม่นปีนี้ดอกปีหน้าพุ่น นี่ แม่ขวัญเอาไปกินนี่นี่ บ่อึดอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ก็บ่อึดอันซ้ำพักกันสิงโตใบสิงโต พี่สั้นว่ามาทางนี้แล้ววังใบตำแยเด้อว่าซั่น คันเป็นตาหน่าย แต่เห็นเขาเก็บนะเขาเจ้าใส่ถุงมือด้วยค่ะ นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง เนี่ยแนวกินได้แต่ว่าคันค่ะ ใบตำแยนะคะ นี่ เขาจะเอาไปใส่ต้มไก่เขาจะว่ามันแซ่บเอาไปใส่ขัวเนื้อค่ะ ต้นตำแยต้นตำแย บ้านเฮาก็ว่าหมามุ่ยอยู่บ้านลูกชายพ่อใหญ่ก็หลายอยู่แถวใต้ต้นบักอัน ต้นบักแอปเปิลน่ะ คันดีเป็นตาหน่ายเนี่ย ผู้ใดเขากินเป็นก็บ่ได้เสียเงินนะพี่น้อง ย่างวันนี้ก็ได้พักโลดโอ้ยนี่เด้ จักอึดตำแย่น่ะแล้วว่าย่างมาทางนี้ตำแย่บ่หลายอันบ่บ่บ่อึดเด้อหน่อยระวังว่าซั่น แต่ว่ามันคันมากนะ พามาเบิ่งเขาเจ้าปลูกเขต เขาเจ้าฝังเขตกันเท่านี้แหละเมืองนอก อันนี้คือจังต้นใบมันเนาะ เห็นบ่พี่น้องคือจังต้นมันต้นน้อยอันต้นน้อยมันบ้านเฮาเนาะ ทางนี้เขาเจ้าก็สิมีหัว หัวที่เขาเห็นเป็นลวดนี่ อันเขากันสัตว์ได้พี่น้องเข้าไปนี่ไฟช็อตจึกเลยเด้ นี่ก็เขตของเราอยู่ มันยางสำรวจ เนี่ยมืออึดใบตำแย่นะ มนดีเทละพัสินข่อยแห้งเป็นสุดอันนี้ บ้านนี้ก็สิบ่คันยังยังบ่ ผู้เขามาก็สิฮู้ได้แล้วเนาะผักนี่ แนวกิน จะอึดบ่นี่ต้นตำแย่ ป้วน ไปส่วนมันทำแม่อีแม่สิได้คันคักคันแหน่ อันนี้เนี่ยมันงามคือจังอันนี้แท้ ว่ามันเขากินได้อยู่บ่ยอดอันนี้นะมึง มันคือผักซี่ล้อมมันทางเมืองเลยนะพี่น้องคือผักซี่ล้อมที่เขากินกับลาบเนาะ หมุนมานี่ แล้วก็หมุนมานี่ นี่ต้นสนน่ะใบอ่อนออกแล้วพี่น้อง กินได้เด้อจ้ายอดอ่อนสนน่ะ มันสิคือใบมะขามอ่อน ใส่ต้มไก่บางคนเขาไปเฮ็ดเป็นชา นี่ยอดสนอ่อนค่ะ มันสิออกสมๆคือมะขาม อืม หอม ลางคนก็สิไปคั่วเฮ็ดซ่า อืม นี่นี่นี่ใบอ่อนซ้ำนี่กำลังกินกำลังเก็บไปต้มกำลังแซ่บบางคนก็เฮ็ดพริกป่น พริกผงน้ำปลา คุกคุกคุกกินคือจังงันเฮากินสมนะ ผงชูรสแน่เกลือแน่น้ำตาล พริกป่น ยางลัดมาทางพี่แล้ว นี่ต้นบักตำแย สิไปหาหยังหลายแถวเฮือนนี้ว่ามันได้เป็น รถสิบล้อหนึ่ง มาเที่ยวที่แล้ว แล้วบ่ทันได้ต่อหม้องนี้บัดนี้ มาหน้าร้อนปีนี้เราต่อมาอีกห้องหนึ่งเราสิเฮ็ดซาวน่า อันนี้ห้องน้ำสมัยเก่าค่ะ ส้วมหลุมส้วมขี้หลุม บ้านเพิ่นยังใช้ฟืนอยู่เด้อค่ะเพราะว่า ความร้อนบ้านเพิ่น เขาบ่มีเครื่องเด้อค่ะ เขาบ่มีเครื่องเฮ็ดทำความร้อนเขาเจ้าใช้ฟืนสุม นี่ นี่แนวใช้ฟืนหอบเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเตาผิง นี่ต้นนั่น ต้นผลไม้ป่า สามสี่ยอด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเตาผิงกลางบ้าน กินอิ่มคักแน่ เฮือนนี่เพิ่นตีกอล์ฟ
ยูทูบเบอร์ Jag mår F C fortsätta henne jättemycket.
อะไรอะไร
อ๋อ ฉันบอกว่ายูทูบเบอร์มาทำมาปังกอกาให้กินนะวันนี้นะ
นี่แหละเตาเผาเตาผิง
Men nu, vad ska vi ha på honom då?
เอ่อซีรัปไง
Ja, det kan jag.
เออนู่นคุณ
ต้นบักตำแยหลายหลายไปมาแล้วก็คันงังๆอยู่บัดนี้ นะ ย่างเลาะพาพี่น้องเบิ่ง พี่แก้วอ่านพี่ซันฝากหยิบแก้วหนูมาด้วยหน่อย
เออเออเออ